สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับในการเปลี่ยนตัวฮาร์ดดิสก์ ของ NAS นะครับซึ่งผมก็ได้ทำการเก็บข้อมูลในระบบรูปแบบของฮาร์ดดิสก์ต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นพวก SSD และพวก USB นะครับตามนี้นะครับก็จะเกิดปัญหาในที่เรื่องของไฟล์ที่มันหายนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่มันเสียนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใช้ตัว NAS ตัวนี้เพื่อจะเป็นการสำรองข้อมูลรูปภาพและวิดีโอทั้งหมดนะครับผม NAS ตัวนี้เมื่อก่อนผมได้ใช้ฮาร์ดดิสก์เป็นฮาร์ดดิสก์ของ PC นะครับซึ่งยังไม่ได้ใช้ฮาร์ดดิสก์ของ NAS นะครับแล้วพอดีวันนี้ฮาร์ดดิสก์นะครับของ NAS ตัวนี้นะครับที่เป็น2 TB นะครับก็เต็มไว้เรียบร้อยนะครับทีนี้ผมก็ดำเนินการนะครับสั่งฮาร์ดดิสก์ NAS นะครับอีก1ตัวนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยความจำ4 TB นะครับจากร้าน Advice นะครับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่2นะครับที่ผมนำมาเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มความจุให้กับ NAS ของผมนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผม NAS ของผมก็ได้เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ผมก็ต้องดำเนินการหา NAS ที่เป็น4 TB นะครับเพื่อมาเติมให้มันเป็น NAS ที่รองรับ ไฟล์ได้เยอะกว่านะครับผมเบื้องต้นนะครับผมก็ต้องทำการปิดตัว NAS ก่อนนะครับโดยการเข้าไปตามเบราว์เซอร์นะครับผมนี่นะครับ NAS ซึ่งมันจะมี NAS อยู่2ลูกนะครับลูกหนึ่งจะเป็นลูกหนึ่ง4 TB อีกลูกหนึ่งจะเป็น2 TB ซึ่งตัว2 TB น่ะจะเป็นฮาร์ดดิสก์ PC ธรรมดานะครับส่วนตัว4 TB ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ของ NAS ตัวแรกที่ผมใส่เข้าไปนะครับซึ่งมันจะได้แค่ความจุแค่ไม่ถึง 1.8 TB นะครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนที่ผมต้องทำการ shutdown ตัว NAS นะครับเหตุผลที่ผมต้องการ shutdown NAS นะครับเพราะว่าผมไม่ทราบว่าตัว NAS 4 TB ตัวแรกผมได้ใส่ไว้ในตัวสล็อตไหนนะครับและเพื่อป้องกันความ เสียหายนะจากไฟล์นะครับผมก็เลยต้องทำการปิดหรือ shutdown ตัว NAS ก่อนนะครับผมเพื่อจะได้ ดูก่อนว่า NAS ตัว4 TB หรือ2 TB อยู่ช่อง NAS ตัวไหนนะครับผมจะได้เปลี่ยนให้ถูกต้องนะครับซึ่งผมจะต้องทำการเปลี่ยน NAS 2 TB นะครับที่มีความจุต่ำกว่านะครับแล้วก็เป็นฮาร์ดดิสก์สำหรับ PC นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นฮาร์ดดิสก์สำหรับ NAS จริงๆนะครับผมขอหน่วยความจำ4 TB นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการ shutdown แล้วครับก็จะต้องรอในการ shutdown ของตัว NAS อีกประมาณ 2-3 นาทีนะครับผม หลังจากที่เรา shutdown ตัว NAS แล้วนะครับสถานะไฟของตัว NAS นะครับก็จะดับทั้งหมดนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราก็ทำการนะครับ ดึงสายUSB นะครับที่มาจาก UPS ของผมนะครับ แล้วก็แกะหน้าฝานะครับของตัว NAS นะครับ แล้วทีนี้เราก็ต้องดูว่าผมใส่ตัว NAS 4 เทราไบต์ไว้ในช่องไหนนะครับ ก็คือ bay ตัวไหนนะครับ ก็จะเป็น bay ตัวนี้นะครับ NAS ตัวแรกที่ผมได้ทำการ ซื้อมาตัวแรกนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ 2 ที่ผมจะเพิ่มไปในวันนี้นะครับผม ก็แปลว่า bay ที่ 2 นะครับของตัว NAS นะครับ ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ ที่ไม่ใช่สำหรับ NAS จริงๆนะครับ แต่ว่าผมก็ใช้มาเกือบปีกว่านะครับของ2 เทราไบต์ตัวนี้นะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ทีนี้ก็จะเอาไปเก็บข้อมูลอย่างอื่นนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการประกอบถอด NAS ฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าออกจาก ช่องเสียบนะครับผมตัวนี้ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ก็จะง่ายๆมากนะครับ ก็ไม่ได้มีน็อตไม่มีอะไรในการ ล็อกฮาร์ดดิสก์นะครับ แต่ว่ามันจะมีแผ่นสำหรับล็อกฮาร์ดดิสก์อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ ถอดตัวฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าออกนะครับ แล้วเราก็ทำการนะครับ นำฮาร์ดดิสก์ NAS 4 เทราไบต์ตัวใหม่ของเรานะครับ ใส่เข้าไปในฐานของตัว NAS นะครับผม ขั้นตอนในการใส่ NAS นี่อาจจะ ยากๆนิดนึงนะครับสำหรับผมแล้วก็อาจจะเป็นมือใหม่นะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องดูร่องดูอะไรให้ดีนะครับ เพื่อจะให้มันเข้าล็อกกับตัวช่องนะครับผม ตอนแรกก็มั่วๆอยู่พักนึงนะครับ ก็นานๆถึงจะทำทีนะครับ แล้วก็เอาแกะออกมานะครับ ก็มันก็จะลงล็อกดังแป๊กแป๊กแป๊กนะครับผม ถ้ายังไม่ลงร่องนะครับ ก็ลองดูให้ดีนะครับว่ารูทั้งสองรูครับตรงหรือเปล่านะครับ แล้วทีนี้แผ่นตัวนี้ก็จะเรียบสนิทกับตัวฐานของมันนะครับผม นี่เราต้องใส่ทั้งสองข้างนะครับ หลังจากนั้นพอใส่เราดูแล้วว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ นำตัวฮาร์ดดิสก์4 เทราไบต์ของเรานะครับ เสียบเข้าไปในช่อง bay ที่ 2 นะครับ สาเหตุที่ผมได้ สนใจใช้ตัว NAS ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเจอกับตัวเองนะครับ ก็คือตัวฮาร์ดดิสก์ต่างๆนะครับ ที่ผมได้ทำการเก็บข้อมูลทั้งไฟล์ภาพรูปภาพนะครับ ไฟล์วิดีโอ แล้วก็เอกสารต่างๆนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะทำให้อุปกรณ์นั้นเสียหายได้ คือโอกาสที่มันจะมีความเสียหายต่อไฟล์ต่างๆนะครับ มันก็มีนะครับ อย่างเช่นพวก USB นะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB ชนิดไหนนะครับ ที่เล็ก ถามว่ามันสะดวกไหม มันก็สะดวกนะครับ แต่ว่า เวลาเราจะค้นหาสักที ผมก็เป็นคนขี้ลืมด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้อุปกรณ์ไม่สูญหายก็อาจจะเสียหายจากการใช้งานของเรานะครับ ในการทำหล่นทำอะไรนะครับ ตัว Hard Disk External ต่างๆก็เหมือนกัน ผมก็เลยตัดสินใจมาเปลี่ยนเป็นใช้ NAS ตัวนี้แทนนะครับ ซึ่งจะมีความสามารถในการ backup ข้อมูลจากมือถือ เก็บไฟล์ภาพวิดีโอต่างๆเอาไว้ใน NAS ได้ แล้วก็มีการสำรองนะครับข้อมูลต่างๆ เอาไว้ในฮาร์ดดิสก์2ตัวนะครับผม ข้อมูลโอกาสที่ข้อมูลจะหายเนี่ย มันก็มีนะครับ แต่อาจจะมีน้อยกว่าที่ผมเคยเจอมานะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์แล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่อง NAS นะครับ ตัว NAS นะครับ ทีนี้หลังจากนี้ก็รอให้มันบูตเสร็จนะครับผม สถานะไฟของ NAS นะครับ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับว่ามีฮาร์ดดิสก์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เกิดปัญหานะครับ สาเหตุที่เกิดปัญหาก็เพราะว่าเราได้ทำการเสียบฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่นะครับ ตัว4 เทราไบต์นะครับ ซึ่งตอนนี้มันมองเห็นเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ยังไม่ได้ทำการ config ใดๆทั้งสิ้นนะครับ หน้าที่ของเราก็แค่ไปกดยืนยันนะครับ ว่าเราจะเพิ่มฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ แล้วก็จะต้องทำการ format ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่นะครับ เพื่อที่จะ ให้มัน สามารถที่จะ ก๊อปปี้ข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์อีกลูกหนึ่งนะครับ ก็คือ4 เทอีกลูกเข้าไปหา ฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่ตัว4 เทอีกลูกนะครับ เพื่อจะให้ข้อมูลที่เหมือนกันในการ backup ข้อมูลนะครับผม นี้ขั้นตอนในการ config นะครับ อาจจะต้องรอนะครับประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ แต่ในระบบอาจจะรอประมาณ 2 วันนะครับ มันก็จะเกิดการคำนวณนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมลองดูแล้วนะครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณ ความจำ 1.4 เทราไบต์นะครับ ก็จะใช้เวลาในการ Copy ข้อมูลฮาร์ดดิสก์อีกลูกหนึ่งครับ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ ครับ หลังจากนี้เราก็แค่รอให้มัน Copy นะครับ จากฮาร์ดดิสก์อีกลูกหนึ่งไปอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็คือตัวใหม่นะครับ ซึ่งเหตุผลจริงๆก็ ผมก็มีการเก็บข้อมูลในหลายรูปแบบนะครับ เพื่อจะป้องกันนะครับผมเรื่องการเสียหายของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีการเก็บไฟล์ต่างๆนะครับ เอาไว้ในรูปแบบหลายๆรูปแบบนะครับ ไม่อยากจะพึ่งพา อุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งนะครับ ที่ จะมีโอกาสเสียหายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดดิสก์ที่ผมมีอยู่นะครับ ที่ใช้อยู่แล้วก็บางตัวก็ได้เสียหายแล้วนะครับผมก็ได้พังไปกับมือนะครับผม เนื่องจาก อุบัติเหตุนะครับ ก็คือการทำฮาร์ดดิสก์ตกหล่นนะครับ ส่วน SSD M.2 อันนี้ก็เอาไว้ใช้ในตัวเกี่ยวกับประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ หรือไม่ก็เก็บไว้เก็บข้อมูลนะครับ ในการโหลดไฟล์นะครับ ถ้าหากวันใดวันหนึ่งนะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ หรือว่า USB หรือว่าตัวเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ได้ทำการสูญหายหรือว่าเสียนะครับ ตามอายุการใช้งานของมันนะครับ ก็พยายามจะที่แบ่งนะครับ ความเสี่ยงนะครับ ไปยังอุปกรณ์ต่างๆนะครับ บางคนอาจจะเก็บไว้ในคลาวด์นะครับ แต่ผมก็ใช้ NAS เป็นคลาวด์ได้อีกทางหนึ่งนะครับผม เผื่อไว้เป็นข้อมูลที่ ตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อ NAS นะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆในการจัดเก็บนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ